เด็กจิ๋วทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนคะ
ไม่สบายไปโรงเรียนไม่ได้
อยู่ๆก็ไม่สบายเนี่ย บวมหน้าบวมเอ้ยนะตาบวมนะปิดเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ตัวร้อนเป็นไข้ หรือว่าติดไปจากไหนคะเด็กจิ๋วคะ
ไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยอะไร อะไร หนูไม่สบายอยู่ค่ะเด็กจิ๋ว
ไม่ คือไม่รู้ค่ะเด็กจิ๋วไม่ได้สบายนะคะ
หนูว่าตัวร้อนอยู่ค่ะเด็กจิ๋ว
เออไหนคะ
ร้อนเนี่ยตัวร้อนอยู่ไม่สบายเดี๋ยวพาไปหาหมอ
ตามือเย็นเย็น
เดี๋ยวพาไปหาหมอนะคะ
อ่ะไม่อยากหาหมอ
พาไปหาหมอฟันดีกว่าค่ะ
เฮ้ย ป๊าป๊าแกะให้หน่อยค่ะ โอเคอันนี้เป็นคุกกี้ออกใหม่นะคะเป็นแบบแท่งๆนะคะคุกกี้นะคะอันอันนี้แม่ซื้อมาให้ค่ะ
อร่อยไหมฮะ
อืมอร่อยค่ะ
ของร้านสตาร์บัคค่ะ
ฮะ
ของสตาร์บัคค่ะ
ไหนอะ
ตรงหนูร่าเริงหรือซึมเศร้าจิ๋วถ้าร่าเริงต้องไปโรงเรียนนะคะ ไม่ร่าเริงแล้ว
อืม
ทุกทีเลยจิ๋วว่าหนูไม่สบายเนี่ยพออยู่บ้านหนูก็ลดคึกคักวิ่งเล่นเนี่ย มีไข้เท่าไหร่คะเด็กจิ๋วฮะ
สามเจ็ดค่ะสามเจ็ด
อืม
คือ โรตีสายไหมเจ้าอร่อยที่แกซื้อมาให้ใช่ไหมคะมันจะอยู่ที่อยุธยานี่ค่ะโรตีสายไหมค่ะ
ไม่สายค่ะ ไม่สาย
เอ้า อันนี้คือ
สุธาสินี
ร้านสุธาสินีคืออะไรคะ
ชื่อร้านค่ะ
ของป๊าป๊าอยากเอาสีเขียวหรือสีม่วงหรือสีเหลืองหรือสีขาวคะ
เอาสีขาวก็พอค่ะ
โอเคค่ะ
ของป๊าป๊า <laughs> นี่ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เขาเครียดจัดมากกลัวโดนเจาะเลือดจริงๆนะคะ เพราะว่าเหมือนเมื่อวันก่อนเพิ่งไปโดนทำฟงทำฟันมาคงจะเครียดอ่ะ เขาป้าชวนไปซื้อขนมยังไม่ไปเลยไม่ไปจะนั่งดู
ไปดูของเล่นกันนะ
ของเล่นอะไร
อ่าไปดูกันแต่ไม่ซื้อนะลูกไปดูเฉยๆไป
ไม่เอาวันนี้
อืม
ไม่เอา
ไปดูของเล่นกันไงคะ
ไป
อืม มีร้านขายของเล่นอยู่ตรงนู้นไปดูกันไหม อืม
ไม่เอา
ใส่อยู่แล้ว อ่าไปแล้วค่ะโชคดีนะลูก
ว่าก็ คอแดงจมูกบวมก็เหมือนเป็นหวัดอ่ะก็กินยาฆ่าเชื้อ แก้หวัดเอ้ยอะไรนะซูโด แล้วก็แก้แพ้ รอดูสามวันถ้าไข้ไม่ลงก็มาตรวจเจาะเลือด
แล้วหายไปไหนแล้วคะเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วอยู่นี่ <laughs> เขาให้ป้าอุ้มอยู่เขาเครียดเขากลัวโดนเจาะเลือด
เด็กจิ๋วหนูไม่ หนูจะมาอ้อนอะไรตอนนี้ลูกนี่หนูไม่โดนเลยนี่คะ
เขาอ้อนมากเลยอ่ะ
อืม
ดูเด็กดูเขาทำหน้าสิ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปตืดก่อนจะตืดไหมคะตืดไหมอ่ะไปตืดให้หน่อย
ไปกินขนม
อ่ะไปตืด อ่ะไป
ตรงเนี้ย
นี่อย่าเออนี่ขึ้นแล้วโอ้สองที
ไปซื้อขนมกันปะ
มีตังค์ไหม
อ่าบราวนี่นะบราวนี่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ไอ้ช็อกโกแลตปั่นแก้วหนึ่งครับ
ตังค์เปล่านี่ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อกาแฟนะ